สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชมพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายตอนกลาง หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต วันณะออกขาวอมเหลือง เดี๋ยวนะฮะ เนื้อพระองค์นี้จะเป็นเนื้อพระ แก่ปูนดิบนะฮะ พระผ่านการลงรักมาแต่เดิมนะฮะ ครับ สวัสดีครับ สังเกตเส้นซุ้มนะฮะ เส้นซุ้มไหวใหญ่ การตัดขอบชิดนะฮะเนี่ย จริงๆถ้าตัดขอบปีกว่างแหละ แต่พระเขามีการหดตัว หดตัวเช็ดตัวนะฮะ เลยทำให้ดู ขอบ ซุ้มตกขอบ ขยายขึ้นมานิดนึงนะ สังเกตนะฮะ เส้นซุ้มหวายใหญ่ เส้นซุ้มหวายใหญ่นะฮะ สังเกตใบหน้ารูปไข่นะ เกตยาวทะลุซุ้มออกไปนะฮะ แล้วก็ดูเส้นนะครับ เป็นเส้นวาสนานะฮะ จะลากลงมา ระหว่างกลางแขน เกินหายปลายข้อศอกนะฮะ เส้นวาสนา หรือที่เขาเรียกกันเส้นเงินล้าน เส้นเงินล้านนะฮะ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการนะฮะ สังเกตฐาน ฐานหมอนเนี่ย ฐานหมอนนี่ หัวฐานตัดตรงนะฮะ แล้วก็ ในระหว่างกลางฐานนี่มีการยุบตัวเป็นแอ่งนะฮะ ตัวที่หัวฐาน ด้านขวาพระนี่จะมีเดือยไก่ชี้เข้ามุม เส้นซุ้มเนี่ยสังเกตเส้นซุ้มนะฮะ เส้นซุ้มเนี่ย ลักษณะเส้นซุ้มเหมือนตัวกอไก่นะแล้วก็ เหมือนกับเส้นหวายใหญ่ตัดขอบ ปีกกว้างนะฮะ พระองค์นี้ผ่านการลงรักมาแต่เดิมนะ สังเกตนะฮะ จะมีลงรักปิดทองล่องชาติ ลักทองทองเขาล่อนไปหมดแล้วชาติก็พอเหลืองเหลือให้เห็นนะฮะ สังเกตพระจะดูเป็นสามมิตินะฮะ พื้นนอกซุ้มจะสูงกว่าพื้นในซุ้ม พื้นในซุ้มจะสูงกว่าในวงแขนทั้งสองข้าง หัวไหล่ด้านซ้ายนี่คอดกิ่วนะฮะ ตัดเฉียง ส่วนหัวไหล่ขวานี่โค้งมน ในซอกรักแร้ซ้ายนี่จะมีความลึกนะ และกว้างกว่าในซอกรักแร้ขวา อันนี้เป็นโครงพิมพ์นะเป็นโครงพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ศิลนัย สังเกตเข่าซ้ายนะฮะเข่าซ้ายยกสูงกว่าเข่าขวานะฮะ การประสานมือจะเบี่ยงขวาเล็กน้อย แล้วก็ให้ท่านสังเกต ขยักปลายเท้าซ้ายคือพระท่านนั่งหงายฝ่าเท้าไง สังเกตนะฮะ หัวฐานหัวฐานบนสุดนี่ จะสูงกว่าเข่าขวานะ แล้วก็จะเทลาดลงมา ส่วนเข่าซ้ายนี่จะยกสูงกว่าฐานบนสุด สังเกตฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์หัวฐานสิงห์ด้านซ้ายพระจะจิกชัดนะฮะ ฐานหมอนขึ้นสัน ยุบตัวเป็นแอ่ง นะฮะยกยกพิมพ์ให้ชมนะฮะ สังเกตนะฮะ การหดตัวเซ็ตตัวของเนื้อพระเนี่ย คือพระก็มีความเก่าอะมีความเก่า ดูในซอกรักแร้ซ้ายนี่ลึกนะฮะ เมื่อซอกรักแร้ซ้ายจะมีความลึกนะเนี่ย เห็นหูซ้ายไลๆอ่ะ เห็นหูซ้ายไลๆเห็นไหมฮะ ใบหน้ารูปไข่เกศยาวทะลุซุ้มเนี่ย คือพระพิมพ์นิยมนะฮะพระองค์นี้เป็นพระพิมพ์นิยม ให้เราดูลำแขนนี่กลม ม้วนเลยนะฮะในซอกรักแร้เนี่ย คือมีการม้วนตัว ม้วนตัวเซ็ตตัวของเนื้อ ให้เห็น เดี๋ยวผมจะกลับพิมพ์ให้ชมนะฮะ เวลาเราถ่ายกลับด้านเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่า พระเกศเอียงซ้ายนะฮะช่วงปลายทะลุซุ้มออกไป อันนี้ คาบนวลนะคาบนวล คือพระองค์นี้ ใช้น้อยนะฮะผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ส่วนมากจะเก็บนะ เราจะเห็นคราบแป้งเนี่ยถ้าถ่ายรูปจะเห็นนะ อันนี้ถ่ายไลฟ์สดเลยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไฟมันสว่างเกินนะ อันนี้เป็นพิมพ์หมกผายนะเห็นไหมฮะ เป็นพิมพ์หมกผายใบหน้ารูปไข่นะ อันนี้ลักเก่านะลักเก่ายังหลงเหลือให้อยู่นะ เส้นซุ้มสังเกตไหมเส้นซุ้มหวายนะ หวายใหญ่นะ ระหว่างกลางเกศเส้นนี้จะเป็นเส้นตรงนะช่วงนี้ เป็นเส้นตรง เวลาเรามองนี่เราจะเห็นหูซ้ายนะหูซ้ายหูขวาเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ่ายกลับด้านจะเห็นเราจะเห็น เส้นแบ่งพระบาทเห็นไหมนะ เนี่ย ถ้าเราไม่กลับด้านเราจะไม่เห็นนะ ถ้าถ่ายกลับด้านจะเห็นเงาแสงอ่ะ เราจะยกให้ชมนะ เห็นไหมฮะ เราเห็นปลายเท้าปลายเท้าเราเรามอง มองเข่าซ้ายเข่าซ้ายยกสูงกับฐานบนเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยกลับด้านจะดูง่ายแล้วก็ หัวฐานหมอนแล้วเนี่ยฐานบนสุดจะสูงกว่าฐานนี้นะ คือเขาจะสลับกันนะ มองสลับกันไป เดี๋ยวดูด้านข้างนะฮะ ด้านข้างตัดตอก เดี๋ยวดูขยายดูเนี่ยอันนี้คือ คือการครูด การครูดของปอกเมื่อครูดไปกับเนื้อพระเวลาตัดตอกนะฮะ ดูด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นหลังสังขยานะ ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะเป็นพระที่จัดเป็นพระดูง่าย หลังสวย บ่งบอกธรรมชาติความเก่า พระองค์นี้ตัดจากหน้าไปหลังนะการตัดเนี่ย เวลาตัดจากหน้าไปหลังเลยทำให้ ด้านหน้าแคบ ด้านหลังกว้างให้ท่านมองด้านหลังมันนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูด้านหน้า คือด้านหน้าจะแคบกว่าด้านหลังนะ เวลาการตัดต่อก็ต่อก็เป็นไม้ไผ่ละ เป็นไม้ไผ่ที่ช่างเขาจะ ไปเหลาให้คล้ายๆมีดแหละเพื่อสะดวกในการจับ แต่ปอกลักษณะของปอกที่ จะเป็น จะไม่มีน้ำหนักนะ เวลากดตัดกดลงไปที่เนื้อพระเนื้อพระก็หมาดๆอ่ะ จะแห้งก็ไม่แห้งกดไปก็เกิดการฉลับออก ฉลับออกนี่คือฉลับออกทั้งสี่ด้านนะ จากด้านบนด้านล่างด้านข้างทั้งสี่ด้านฉลับบานออกไปข้างหลัง เวลาบานออกไปข้างหลังเลยทำให้ค่ะทำให้ ด้านหน้านี่แคบกว่าด้านหลังเนี่ย ช่วงบานเลยกว้างกว่าไง เขาเรียกหน้าแคบหลังกว้าง ก็เป็นลักษณะการดูการเช็คดูการตรวจดูฮะ ว่าพระท่านตัดมาทางไหน เพราะว่าพระสมเด็จก็มี ตัดจากหลังไปหน้าก็มีแต่ส่วนมากจะตัดจากหน้าไปหลัง พระที่ท่านชมอยู่นี้เป็นพระพิมพ์นิยม ยุคปลาย ตอนกลาง คนแกะพิมพ์คือหลวงวิจารณ์เจรนัยนะฮะเป็นผู้แกะพิมพ์นะ เกตไหมฮะ เนื้อพระจะดูหนึกนุ่มนะหนึกนุ่มตาเนื้อพระจะมองดูหนึกนุ่มตา เราก็มาศึกษาร่วมกันนะฮะ ศึกษาร่วมกัน ดู ทรงพิมพ์ดูโครงพิมพ์ พระบรคังนี้เราต้องเรียนรู้บ่อยๆ ศึกษาบ่อยๆ สังเกตฐานสามชั้นนี้จะมีความคมชัดนะ คมชัดลึกเวลาเรามองมุมมอง ภาพชัดดีไหมฮะ เนี่ยยกให้ท่านชมนะ ถ้าอย่างนี้ก็ผมไม่ต้องขยายไง ยกให้ท่านสมาชิกได้ชมกัน ศึกษากันไปนะฮะ เนี่ยลักพวกนี้ เขาจะค่อยๆล่อนหลุดไปนะ หลุดไปเองโดยธรรมชาติ คือเราก็เก็บ เก็บสภาพเดิมไว้อะ เขาค่อยหลุดไป สมัยก่อนผมเคยล้างผมเอาไอ้กระดาษกาวค่อยๆแตะออกอ่ะ เขาแตะไปเยอะเหมือนกันพอหลังเลยก็ปล่อยไว้เดิมๆเดียวเอาไว้ดูศึกษา เพราะว่ารักเก่าที่หาดูยากนะ ส่วนมากเรา เราจะไม่ค่อยเห็นสมัยนี้อ่ะ พระองค์นี้ก็ประมาณร้อย ห้าสิบปีร้อยหกสิบปีนะประมาณนี้ อายุท่านนะ <coughs> แล้วเราเอามาศึกษา ศึกษาร่วมกัน ท่านสมาชิกที่ ชมไลฟ์สดอยู่อยากจะถาม ก็พิมพ์ถามมาได้นะฮะ พิมพ์ถามมาได้เพราะว่าไม่ได้ปิดกั้นไงเปิดให้ออกความคิดเห็นได้ เนี่ยผมจะตะแคงให้ดู ความคมชัด ความคมชัดของ เนื้อพระนะ คือเขาดูเป็นมิติอ่ะ พระมองดูเป็นมิติ เดี๋ยวผมจะขยายแล้วลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนื้อให้ดูนะฮะ เลื่อนพิมพ์ เห็นไหมฮะ นี่ดูจากข้างล่างมาดูจากฐานล่าง ดูคราบลักนะฮะลักเก่าฮะ ลักเก่าลักชาติเนี่ยเก่า สังเกตนะฮะ ฐานล่างเนี่ยการเวลาเนี่ยก็มีการยุบตัวเซ็ตตัวนะ หดตัวเซ็ตตัวของฐานเนี่ยเวลาเรามอง ฐานสามชั้นเนี่ย ขอบฐานนะฐานหมอนนะจะขึ้นสันนะฮะนะ ขอบฐานสิงก็ขึ้นสัน ขึ้นสันยกขอบเหมือนเราเหมือน เอาเส้นกลมๆไปวางเนี่ย สันแขนก็จะเห็นฮะสันแขนเส้นซุ้มเนี่ยขึ้นสันเนี่ย เพราะว่าตามอายุการเวลา ถ้าตะแคงจะเห็นนะนะ พระองค์นี้ถ้าเกิดไม่มีการลงรักไว้เนี่ย ผิวเปิดเนี่ยผิวจะไม่สวยอย่างนี้นะ อันนี้แค่มีรักเดิมรักษาอยู่ไง รักษาเนื้ออยู่มีชาติ รักษาเนื้อไว้ทำให้พระ ดูหนึบนุ่ม พิมพ์ตรงเนี่ยถูกต้องเลยนะ พิมพ์หลวงพิจารณ์เจรไนย เป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งในวงการนะ เดี๋ยวให้ดูรอยปอกนะฮะรอยปอก การตัดตอกเนี่ยการตัดตอกเนี่ย ตัดจากหน้าไปหลังดูการคลูดการคลูดของมวลสารใช่ไหม คลูดไปกับเนื้อพระเวลาตัดตอก เก็บเนื้อล้นนะฮะเนื้อล้นบนด้านหลัง เกิดจากการดันตัวเนี่ยเนื้อล้นตามขอบเนี่ย จะมีเนื้อล้นให้เห็น การดันตัวของตอกเวลา คือ ตอกเป็นไม้ไผ่อ่ะ ก็จะดันเนื้อมากองไว้ข้างหลัง ส่วนอันนี้ ข้างหลังนี่ รอยสังขยาเนี่ยเกิดจากการที่มวลสารเขาย่อยสลายออกไง ย่อยสลายออกไปนี่ก็ลักเขาก็ดึงตัวเซ็ตตัวทำให้เนื้อ มีการหดเหี่ยวยุบย่นให้เห็น ช่วยกันแชร์นะฮะช่วยกันแชร์ท่านสมาชิกช่วยกันแชร์ วันนี้วันนี้ดูพระลงรักบ้าง ทุกทีดูพระ ไม่ได้ลงรักนะ วันนี้มีการลงรักให้เห็น คือรักที่ยังอยู่เยอะอยู่ให้เห็นเยอะ สังเกตในฐานกลางนี้เราจะเห็นเส้น เส้นผ้าทิพย์นะ เนี่ยเส้นผ้าทิพย์ในร่องฐานเนี่ย ฐานบนเนี่ยก็จะเห็นนะฮะ ลายๆ เขาเรียกเส้นซ่อนเร้นนะ ฐานชั้นกลางนะ คือพระวรคังเนี่ยสังเกตช่วงเอวนี่จะคอดๆนะ ระหว่างเข่าอ่ะ คือเวลาตัดตอกเนี่ย ช่วงตัดตอกเสร็จแล้วก็มือจิมือจับนะ เวลาช่วงจับก็มีการบีบนิดนึงนะช่วงนี้ปลายนี้จะบานนะ อันนี้คอดมาแล้วก็บานปลายนะ เหมือนกับบีบจับตรงนี้หน่อย เวลาขยายมากภาพ ต่อ ภาพชัดนะฮะ เดี๋ยวนี้จะให้ท่านสมาชิกได้ชม แร่ปฐวีธาตุนะฮะ ขาวครีมขาวเทา นี่พิมพ์ไก่เตอนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังที่ว่าเป็นแร่ปฐวีธาตุ เห็นไหมฮะ เนี่ย เป็นแผ่นขาวครีมขาวเทาให้เห็น นี่อันเนี้ยอันเนี้ยแร่ปฐวีธาตุ เป็นจุดๆนะฮะ ก็มีสองสีไง มีขาวครีมขาวเทา พระองค์นี้ก็มีการเคลือบอาบน้ำว่านน้ำมะลินะ เนี่ยอาบน้ำว่านอยู่ อันนี้ผมจะใช้ประจำตัว พระองค์เนี้ย พระก็เป็นใบลานเผานะ เนื้อใบลานเผา ก็เลยให้ท่านสมาชิกได้ชมกันพอดีห้อยอยู่ในคอไง มาชมของเราต่อ อืม หน้าจอมล็อก พระท่านไปโดนหน้าจออะไรล็อก พอก่อนแค่นี้ พอดีน่าจะล็อกไว้ พบกันใหม่นะฮะ เกิดขัดข้องทางเทคนิคหน่อย